สวัสดีค่ะ Good morning สวัสดีเช้าวันพฤหัสบดีค่ะ เมื่อคืนฝนตกหนักมากเลย ลูกนางไม่ได้ไปไหนเลยค่ะ วันนี้นะคะไม่ได้ไปไหนเลย
อะไรอยากกินกล้วยอ่ะนั่งลงก่อนนั่งลงไงเอานอนก่อนเอานอนก่อนนั่งลงก่อนนะ
โอ้ใครอยากกินกล้วยนะ อุ้ยโอ้ <laughs> ถอนสายบัวรอแล้ว
นั่งลงก่อนนั่งลงนั่งลงก่อนนะเอานอนลงก่อนเที่ยงเที่ยงก่อน
โอ้โอ้โอ้ทำยังไงทำยังไงอ้อนๆยังไง โอ้โอ้ยังเคี้ยวอยู่พ่อจ๋าโอ
ไม่เอาไม่เอานั่งลงก่อนไหนนั่ง เอานอนนั่งลง้เอานั่งลง
ยเอ็นดู
เอานั่งลงก่อนนะเจ็บลงลง
นั่งลงยังไง ขอขอยังไง
ไหนนั่งลงยังไง ไม่เอาอันนี้อันนี้ปลา
โอ้ยอันนี้กราบถอนสายบัวค่ะ เขาเรียนรู้ของเขาเองนะคะ แม่แม่
อ่ะนั่งลงก่อนนะ
แต่ที่เสียงไม่ออกเพราะว่าน้องยังเคี้ยวหญ้าอยู่นะคะ
นั่งลงลงเจ็บลงนั่งลงก่อนลูก
เออ นั่งลงกับพ่อจ๋าดีกว่านั่งกินด้วยกันนั่งกินด้วยกัน
นั่งลงก่อนนั่งลงก่อน นั่งลงก่อน
โอ้นั่งลงเองเลยนะ อัตโนมัติเลย
บนดูบนดู
โอ้โห ทำไมน่ารักจังเลย
บนดู บนดูดูดู
ไหนไหน งำงำก่อนงำงำโอ้โห น่ารักที่สุดเลย
อ่ะชูก่อนชูก่อนชูก่อน
โอ้โห โอ้ น่ารักจริงๆเลยเจ้าหมูอ้วน วันนี้ไม่ได้ไปไหนนะคะ แม่แม่เมื่อคืนฝนตกหนักมากค่ะทางเฉอะแฉะนะคะ
นอนหลับเที่ยงนอนหลับนอนหลับก่อน
นอนหลับด้วยเหรอ นอนหลับทำยังไง <laughs> กลัวพ่อจ๋าหนี กลัวพ่อจ๋าหนี
มานั่งลงนั่งลงมานี่นั่งลงก่อน้
โอ ยอ่านั่งลงนั่งลงคุยกันคุยกันก่อน
นั่งลงก่อนนะ
คุยกันก่อน
นั่งคุยกันก่อนนั่งลงก่อน
เออ
นั่งลงยับลงก่อน
จะคุยกันได้ทันไหมล่ะเนี่ย
นั่งลงก่อน ยับลง
<laughs>
ไปนั่งลงก่อน
โอ้นั่งลงอุ้ยทำไมว่านอนสอนง่ายจังเลย <laughs> พ่อจ๋านั่งด้วย เออนั่งนั่งนั่งพ่อจ๋าก็ต้องนั่งสิ จะมาขี้โกงกันได้ยังไง ให้หนูนั่งคนเดียวยังไงอ่ะเนาะลูก โอ้ <laughs> เอ็นดูความนั่งต้องชันเข่าขึ้นมา เพราะว่าติดพุงนะคะแม่แม่ เอ้ยเนาะ
บนจุก่อนจุ บนจุจุก่อน
<laughs> อ่ะดึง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  <laughs> ความตัวแสบไม่ได้ไปไหนเลยค่ะน้ำก็ยังไม่ได้อาบเพราะว่าอากาศเย็นนะคะนี่น้องนิกถ่ายคลิปประมาณแปดโมงค่ะ
บนจุบนจุ
ฟ้ายังมืดอยู่เลยนะคะแม่แม่
จุก่อนจุก่อนจุ
เออ
บนจุโอเค
<laughs> น่ารักจริงๆ
เอาบนจุบนจุ เอาบนจุบนจุเอาบนจุ
โอ้โห
อะจุเออโอเค
ถูกใจเลยเนาะลูกเนาะ
อะจุบนจุเอาบนจุบน
ได้กินกล้วยหวานๆค่ะ
บนจุก่อนจุไม่ต้องทับเขาจุจุเลย
<laughs> ยังทับพ่อจ๋าเลย <laughs> อยากกิน โอ้เร็วๆพ่อจ๋าน่ะชักช้าเหลือเกินโอ้ยวัยรุ่นเขาใจร้อน
จุมันจุ
เออ โอ้ยกขาด้วย ยกขาด้วย เอ้ยนั่งนานก็เมื่อยพ่อจ๋าลุกก่อนลุกก่อน โอ้ลื่นด้วยลื่นด้วยลื่นด้วย
เอาลูกพ่อไปแล้วนะ
ขาหลังลื่นด้วย
ไปก่อนนะ
เออ หมดแล้วเหรอบ๊ายบายกันแล้วนะ
ไปกันแล้วนะ
เออบ๊ายบายกันแล้วนะ โอ้จะไปยังไงพ่อจ๋า
ไปแล้ว
ยังหิวอยู่เลย อย่าเพิ่งไป โอ้ดูง่วง
อ่านั่งก่อนนั่งก่อนอ่านั่งก่อนนั่งก่อน
เรายังหิวอยู่เลย
อ่านั่งลงก่อน
นั่งลงก่อนนั่งลงใหม่นั่งลงคุยกันก่อน
นั่งลงพ่อพี่ก่อนอ่ะชุบชุบก่อนชุบชุบ
โอ้โห <laughs> เออเขาก็เรียนรู้ของเขาไป ได้อัตโนมัตินะคะ รู้ว่าอ้อนๆยังไง จะได้หม่ำไวๆ ฉลาดนะคะ ไหวพริบเขาดีค่ะแม่แม่
นอนหลับ
เขาจะเรียนรู้เลยว่ายังไงยังไงนะคะ
โอ้
<laughs> โอ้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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอ้เลย
กอดคอไว้เลยนะเนี่ย ขอบพระคุณกระเป๋าย่ามสวยๆจากแม่ปุ้มนะคะ
จุจุจุ ขนายเหลืองๆนี่เด็กดื้อ
<laughs> โอ้ยเคี้ยวด้วยลูก
ขนายจะเหลืองแบบนี้แหละ
<laughs> เด็กคนดื้อนะคะ เด็กคนดื้อ <laughs> งำ
ผมว่าคนอื่นเขาขนายขาวแต่มันออกมาเหลืองๆแบบนี้
<laughs> ขนายเรื่องเรื่องนี้ขนายเด็กดื้อเหรอ
เด็กดื้อนะครับ
พ่อจ๋าเขาว่าเด็กดื้อนะเนี่ยดื้อจริงเปล่าหืม
เนี่ยขนายแบบนี้เรียกว่าขนายเด็กดื้อ
อ๋อดื้อจริงเปล่าคะเนี่ย
นี่มาเลยจ้าเลยจ้าเลย
เร็วๆหน่อยพ่อจ๋า
เอาหมดแล้วนู่นนู่นนู่น
โอ้ย โอ้ยหิวแรงแล้วหิวแรงแล้วหิวแรง
โอ้หมดแล้วหมดแล้วเอาหมดแล้วหมดแล้วนี่หมดแล้วลูกหมดแล้วหมดแล้ว
โอ้โอ้หิวแรงหิวแรงโอ้ยดูตาค่ะ
เอาหมดแล้วลุกขึ้นก่อนลุกขึ้น
แม่แม่ดูตานะคะ
เอาลุกขึ้นเอาขอบคุณค่าก่อนด้วย
ตัวแสบขอบคุณค่าด้ว
ขอบคุณค่าก่อนขอใส่บัวด้วย
ย โอ้ย <laughs> อืมเสียงดังมากเลยนะคะ ก็วันนี้ เมื่อคืนฝนหนักมากเลยค่ะแม่แม่ <laughs> ฝนแบบว่าอู้หูยซุปเปอร์ฝนนะคะ มาทั้งคืนเลยค่ะ ก็ ถือว่า หนักหน่วงพอสมควรนะคะ ในส่วนของฝน ทางไหนฝนตกก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะแม่แม่ หมู่บ้านช้างบ้านตากลางจังหวัดสุรินทร์ของเราเมื่อเมื่อคืนเนี่ย ตกหนักตกแรงนะคะ <laughs> มาแรงแซงทางโค้งเลยค่ะ ดูในพยากรณ์อากาศเขาว่าฝนจะตกเอ่ออีกวันสองวันนะคะ อันเพิ่นว่าพายุเข้านะคะ แม่แม่พายุเข้าเนาะก็ เออเข้าจริงๆนะคะ <laughs> หนักจริงๆค่ะแม่แม่ค่ะ แต่ว่าจะฝนตกพายุเข้ายังไงหญ้าลูกๆก็ต้องได้กินค่ะ ก็ ประมาณตี ตีห้ากว่าๆเนี่ยฝนยังลงเม็ดอยู่นะคะ แต่ว่าตาอ้วนก็ไปตัดหญ้าตากฝนมาเลยนะคะ เนี่ยค่ะแม่ๆ เพราะว่าถ้าไม่ไปก็ไม่มีหญ้าอาหารให้ลูกนะคะ ก็ต้องไปนะคะ วันนี้ลงได้ <laughs> ถ้าตกมาอีกวันนี้ก็ลงสวนไม่ได้แล้วนะคะ ก็ฝากแม่ๆให้กำลังใจตาอ้วนด้วยนะคะ ไปตัดหญ้าตากฝนตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ถามว่าทำไมไม่รอไปตัดช่วงสายๆหน่อยให้ฝนหยุดก่อน ถ้าเรารอช่วงสายแต่ลูกๆรอไม่ได้นะคะ แม่ๆเขาหิวนะคะ กว่าเราจะไปช่วงสายๆกว่าฝนจะหยุดเนาะเกือบเจ็ดโมง กว่าจะตัดเสร็จ ยกมาเสร็จก็โอ้แปดโมงเก้าโมงนู่นแหละค่ะแม่ๆนะคะ แล้วลูกๆตื่นพร้อมเราตั้งแต่ตีห้านะคะ อ่าเก้าโมงเขายังไม่ได้กินอะไรเลยอย่างเงี้ยค่ะ แม่ๆเนาะก็ ใจเขาใจเราก็สงสารนะคะ ก็ไปกันทั้งเปียกฝนนั่นแหละค่ะน้องนิกก็อยู่ในรถนะคะ ตาอ้วนก็ไปตัดลงไปตัดคนเดียวนะคะ ก็สู้กันไปค่ะแม่ๆช่วงหน้าฝนเนาะ ยังไงก็ฝากแม่ๆให้กำลังใจเด็กๆด้วยนะคะ วันนี้น้องนิกก็ได้ไปดูสวนหญ้ามาแล้วค่ะแม่ๆ เอ่อสองสวนนะคะสองสวนก็ถือว่าหญ้าสวยเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมีไลฟ์สดในวันพรุ่งนี้นะคะ วันศุกร์ขายผลไม้ออนไลน์นะคะ แม่ๆหาคะแนนซื้อสวนหญ้านะคะ ซื้อสวนหญ้าเพราะว่าตอนนี้หญ้าหมดเลยนะคะ หมดไปหมดเกลี้ยงเลยนะคะ เราก็จะ หาคะแนนไปจ่ายเขาเนาะนะคะ ในสองสวน เพราะว่าต้องต้องซื้อกันไว้บางทีมันหมดแบบรอบเนี้ยค่ะ หาไม่ได้ไม่มีสวนสำรองเลยนะคะ ก็ ถือว่าเออยังโชคดีที่ไปเจอสวนที่เขาอยากจะขาย แล้วก็เป็นหญ้าที่สวยด้วยนะคะ สวยด้วย อะไรจ้าลูกนาง อืม ได้กินกล้วยไปแล้วเรามองเรา เอ่อ อันนี้เลยนะคะ มองตาแป๋วเลย <laughs> ตอนเช้าจะมอมแมมหน่อยนะคะ แม่แม่ เพราะว่าน้องยังไม่ได้อาบน้ำน้องนิกยังไม่กล้าอาบน้ำให้ลูกค่ะ ตอนแบบว่าเช้าเช้าแบบนี้ยังไม่กล้าอาบน้ำให้เขาเลยนะคะ เพราะว่าอากาศเย็นค่ะ อากาศเย็นเรายังเย็นเนาะแม่แม่ขาแล้วน้องช้างอะค่ะ เขาพูดไม่ได้ก็จริงนะคะ แต่ว่าเราเลี้ยงเขาเราก็รู้จักเขานะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศ บรรยากาศจริง ๆนะคะ มืดครึ้มแบบนี้เลยไม่มีแดดเลยค่ะ แม่แม่ขาทางบ้านตะกลางตอนนี้นะคะ แต่ว่าในกล้องอ่ะมันอาจจะสว่างกว่าในความจริง หนึ่งถึงสอง ระดับ เพราะว่าน้องนิกปรับแสงปรับสีนะคะอ่าแต่ในความจริงเนี่ยมืดครึ้มพรึมพรึมเลยค่ะแม่แม่ ท่านใดมาเที่ยวช่วงวันสองวันนี้นะคะ ก็แนะนำแม่แม่อย่าลืม เสื้อกันฝนหรือว่าร่มก็จะดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่า เราก็บางทีมาเจอฝนเนาะนะคะ อืม แล้วก็เดินทางหน้าฝนก็แม่แม่ขับรถเอ่อระวังระวังด้วยนะคะ ถนนลื่นมากเลยนะคะ ท่านใดมาเที่ยวก็อย่าลืมแวะหาสองแสบนะคะ อยู่หน้าศูนย์คชศึกษาเลยค่ะแม่แม่ ครอบครัวน้องมินนี่ยินดีต้อนรับคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านเลยนะคะ หรือว่าท่านใดมากลัวไม่เจอน้องนิกอยู่บ้านหรือเปล่าหาเด็กๆไม่เจอนะคะ แม่แม่ทักหาหรือว่าโทรหาน้องนิกหลังไมค์ได้เลยนะคะ ทักทางเพจ Facebook ทักทาง ไลน์ ทักทางเอ่อ TikTok ยังไงได้หมดเลยนะคะ แม่แม่ขาเนาะ เผื่อท่านใดยังไม่เคยมาเพิ่งมาครั้งแรกนะคะ อยากจะมาหาเด็กๆ ยังไม่ค่อยคุ้นชินในส่วนของเส้นทางก็ ทักมาถามกันได้นะคะ อืมลูกนางเมื่อวานนอนหนาวฝนตกไม่นอนเลยค่ะแม่แม่ คืออาจจะงงๆจู่ๆฝนมาตกนะคะ น้องนิกก็นอนไม่หลับเป็นห่วงลูกค่ะ ลูกก็ไม่นอนนะคะ ลูกก็ไม่นอน ก็เอออะ เนาะ <laughs> ก็ถือว่าหนักพอสมควรนะคะ หนักพอสมควร ฝนเมื่อวานนะคะ ฝนเมื่อวาน อัปเดตพ่อแสนสุขหน่อยนึงนะคะ ก็ถือว่าวันนี้เนี่ย ตกมันหนักมากแม่แม่ดูตรงเอ่อบริเวณ อวัยวะนะคะ ที่ เอ่อเขาเรียกว่าไงคะน้ำมันไหลออกมาตลอดบริเวณตรงลึงนะคะ ควานช้างเขาก็จะเรียกว่าลึงเนาะแม่แม่ดูไหลแบบ ตุ๊บปกตุ๊บปกตุ๊บปกเลยนะคะ เตรียมตัวแล้ว เตรียมตัวแล้ว <laughs> <laughs> อ่านะคะ ก็ถือว่าวันนี้หนักหน่วงนะคะ อาบแก้มตั้งแต่เช้าเลยค่ะแม่แม่ แล้วก็บริเวณอวัยวะก็ไหลแรงนะคะ ไหลแรงน้ำมันไหลแรงค่ะ แต่อารมณ์ก็ เราก็อยู่อย่างนี้แหละค่ะแม่แม่ไม่ไม่ไม่วุ่นวายกับเขานะคะ ยังไงฝากแม่แม่เป็นกำลังใจให้พ่อจ๋าด้วยนะคะ อืม โอเค พ่อจ๋าก็กินพอแต่อิ่มค่ะ ช่วงตกมันนะคะ พอแต่อยู่ได้ แต่ลูกนางเนี่ยตกมันทุกวันค่ะ แต่กินเยอะทุกวันนะคะ <laughs> ตกมันทุกวันกินเยอะทุกวันค่ะ โอ้ดูเมฆฝนข้างหลังนะคะ ฟ้าฝนมารุนแรงมากเลยนะคะ ก็ฝากแม่ๆให้กำลังใจเด็กๆด้วยนะคะ ผิดพลาดประการใดอย่างไรก็ต้องขออภัยด้วยค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หมูอ้วนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณครับ